วันนี้วันดีวันเปี่ยมฤกษ์ชัย โจจะมารับให้เซลล์สาวเปี่ยมไฟที่มีหัวใจรักสัตว์คนหนึ่ง Happy Happy Birthday ภู่กันสุณิชา ขอฟ้าและเทวดาประทานพรไปสู่เธอ ดังใจหวัง โจปลอดโรคปลอดภัยเฮงเฮงร่ำรวย love love อายะ ใช่ใช่อายะ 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 โจโก โจโจ จะเป็นนางฟ้าอาหารสัตว์ โจโจ เธอใจดีชะมัด โจโจ Happy Birthday ครบ สามสิบ ปี ภู่กันสุณิชา โจโจ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Rapake ฮีโร่สายพันธุ์หล่อเท่อีกแล้วนะครับท่าน คลิปนี้ก็จะมาแรป Happy Birthday ให้กับน้อง ภู่กันสุณิชาบุญนะรากรนะครับ ในวาระที่จะเกิดวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกหก นี้ก็จะอายุครบรอบ สามสิบ ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ Rapake ก็ขออวยพรให้กับน้อง ภู่กันสุณิชา มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสุขสมความปรารถนา ร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยจากโควิด จากฝีดาษลิง และจากโรคภัยต่างๆ อย่างถาวรไปเลยนะครับ และให้เป็นนางฟ้าอาหารสัตว์ของผู้คนตลอดไปเลยนะครับ คลิปนี้ Rapake ก็ขอลาไปก่อน โจโจ